สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นี่นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเป้าหมายของเราคือทำโยริจิ สิบสาม ดาวนั่นเองนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเรามีในส่วนของมูจิโร่เนาะสิบดาวนะครับวันนี้เนี่ยโจ้จะมาตะลุยด่านต่างๆกันนะครับในส่วนของวันนี้นะก็อันแรกเลยนะครับก็จะมาลองต่อสู้กับในส่วนของปราสาท Infinity แบบง่ายนะตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับไม่รู้ว่าจะสามารถสู้ได้ไหมนะครับแต่เราก็ลุยลุยกันเลยนะ อ่าไม่ได้นะไม่ได้นะโอ้ยยังสู้ไม่ได้อยู่เนาะนะด่านนี้มันตึงยังไงนะเนี่ย อืม ยังสู้ไม่ได้นะพยายามแบบไปเรื่อยๆนะ หรือว่าสู้ไม่ได้จริงนะรอดูหน่อยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมเราถึงพ่ายแพ้นะครับอาจจะเป็นเพราะ มูจิโร่หรือเปล่านะในส่วนตรงนี้นะ
いい修行になったよ。
顔を上げておくれ。
いい修行になったよ。
โหนะฮะ โอ้โหเทนเงินเสียงมันตีแรงขนาดนี้นะ เออแพ้ก็ไม่แปลกแล้วนี่เห็นไหม โอ้โหตีแรงทีเดียวหายเลยเนาะนะครับ
父の方、おぼろ。
部屋を片付けな。細工だね。
父の方、おぼろ。
อืมมูจิโร่ก็ตีแรงเนาะนะตีแรงทั้งคู่เลยนะเดี๋ยวต้องไป ปั่นตัวละครมานะให้โหดกว่านี้นะครับในส่วนตรงนี้อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาด่านสำรวจกันดีกว่าเนาะนะครับด่านสำรวจนี่นะอันที่เก้าเนาะนะครับอ่านะฮะ อ่าไปแล้วนะไปแล้ว อ่าด่านที่เก้าด่านที่เก้านะครับ อ่าตีเลยตีเลยนะ อ่านะฮะ อ๋อด่านนี้เลยครับที่แบบว่าถ้าหากว่า ถ้าหากตอบผิดนะมีสามคำถามนะตอบผิดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอะไรนะ ไปเนี่ยเขาเรียกว่านะ ไปเก็บนะฮะไปเก็บอันสุดท้ายได้นะครับเหมือนกับของอันสุดท้ายได้แต่ไม่เป็นไรครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ผ่านเนาะไม่เป็นไรนะ ถึงแม้ไม่ได้ผ่านเนี่ยก็คือข้ามไปได้เนาะในด่านต่อไปนะนะครับในส่วนตรงนี้นะนะครับ เอาละฮะไปเรื่อยนะไปเรื่อยนะครับ เราก็เปิดไปเรื่อยนะเนี่ยตรงนี้นะครับ เราตีหมดได้นะ ตอนนี้สบายๆนะ มีโยริจินะ อ่าได้เจ็ดร้อยแล้วตอนนี้นะฮะ อ่าไปต่อไปต่อนะครับ อ่าเก็บซะหน่อย เก็บซะหน่อย ทางตันใช่ไหมอ่ามาทางนี้ต่อนะครับ อืมนะฮะ อ่าได้อีกอันนึงนะ อีกอันนึงนะ เป็นหนังสือเคนโดนะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ตอนนี้ฮีโร่ของเราเป็นไง อืม โอเคนะ โยริจิยังอยู่ก็สบายๆนะครับ อ่า มี warp มี warp นะครับ อืมนะเก็บให้หมดนะ คัมภีร์เพิ่มพลังนะนะครับ อ่า เพิ่มพลังเลือด เพิ่มเลือด อ่า มานะครับ อ่าเราใช้เงินเสียงมานะนะครับ โอ้ ได้เพชรอีกแล้วนะ เพชรเจ็ดร้อยนะ เพชรเจ็ดร้อยนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นไงครับ อืมฮิวซะหน่อยดีกว่านะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะครับ อ่า เพิ่มเลือดมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็มา warp นะ มา warp สักหน่อย เนี่ย ตีให้หมดนะ อ่ามี warp มี warp แล้วพอตีหมดตีมี warp นะฮะ เดี๋ยวเสร็จเข้ามาเลยฟ้าบก็ให้นะอ่ามาตีนะมาตีนะ อ่าพอตีหมดก็มี warp ไปตีบอสทั้งสองตัวนะครับอืมนะครับ อ่า คือจะมาด่านนี้ได้นะผมคิดว่าต้องมีตัวละครนะที่โหดระดับหนึ่งนะนะถึงสามเพราะว่าส่วนมากเนี่ยมันต้องตีแบบทุกตัวนะนะครับ อ่าตายไปหนึ่งตัวแล้วไม่เป็นไรครับโยริจิเคลียร์ได้หมดเนาะนะฮะเปิดแล้วนะ โอ้ได้เศษนะได้เศษมานะครับอัพในส่วนของอาวุธ artifact นะครับนี่นะ พอมีโยริจินี่ก็คือแบบสบายๆชิวๆนะมีสิบดาวแล้วก็มี artifact ต้มหูนี่คือแบบชิลมากนะนะครับ อ่าเมื่อคุณตายฟื้นคืนชีพนี่คือแบบสบายแบบสุดๆนะสบายมากเลยเนาะพอตายแล้วคืนชีพนี่ง่ายเลยนะเป็นเรื่องง่ายทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายนะเข้ามาแล้วปุ๊บมาแล้วนะ ที่จะเห็นเนอะสำหรับตัวเนอะที่เราลงด่านในส่วนของปราสาท Infinity นะเห็นป่ะครับว่าในส่วนของเทนเงินเนี่ยเทนเงินเสียงเนี่ยตีอย่างแรงนะนะตีแรงหมู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาทำเทนเงินเสียงนะครับตอนนี้ผมก็มีเทนเงินเสียงเทนเสียงสองตัวแล้วนะครับก็เตรียมพร้อมมาแล้วนะครับเพราะว่าจะทำเทนเงินเสียงไว้อยู่ในทีมแน่นอนนะครับในส่วนของทีมหกตัวเนาะที่เล่นอยู่นะครับ เป้าหมายตัวหนึ่งนะที่จะทำสิบดาวนะนั่นก็คือแทงเงินเสียงนั่นเองนะครับ อ่าไปต่อไปต่อนะไปต่อ ไปลุยกันต่อครับ นี่ครับได้กล่องด้วยเนาะ นะของขวัญแผนที่ขาดอีก อีกสามอันเนาะอีกสามอันก็จะเคลียร์ด่านนี้ได้แล้วนะครับ อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเลือดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโยริจิดีกว่านะ อันนี้สายฆาตกรจะโดนลดไปเลยนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะครับ อ่าคราวนี้ก็เหลืออีกสองอันเนาะ <laughs> อ่า เอาละครับตอนนี้นะฮะเล่น อ้าวผิดนะผิดนะเอาใหม่เอาใหม่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะ ตอนนั้นผมทำยังไงจำไม่ได้แล้วนะ เออเอาใหม่นะ ไม่ได้สิ อ่ะเข้ามาได้แล้วนะนะครับ ก็เพิ่มความแข็งแกร่งสักหน่อยนะอ่านะฮะเดินต่อนะครับ อืมไปกันต่อครับไปกันต่อ อ่านี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับก็คือเหลืออีกอันสุดท้ายเนาะนะครับอันสุดท้ายนะแต่ว่าต้องตอบคำถามตัวนี้นะนะให้ให้ได้ทั้งถูกทั้งสามข้อนะถ้าผิดข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยนะครับก็จบนะต้องรีใหม่แล้วก็ต้องมาตอบคำถามกับตัวนี้ใหม่วนซ้ำมาเรื่อยๆนะแต่ผมแนะนำว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ผ่านก็ข้ามไปเลยนะนะครับตรงนี้นะก็ข้ามไปได้เลยนะอ่ามาทดสอบคุณก่อนนะ เอาละครับทักษะต่อไปนี้อะไรของลุยนะลุยคืออะไรครับ โอ้นะสุขภาพไม่ดีค่อยๆรักษาตัวเองเมื่อชีวิตต่ำจะรักษาตัวเองนะครับเมื่อชีวิตเหลือน้อยเพิ่มความลดความเสียหายและเพิ่มการโจมตี ผมกำลังคิดว่าไม่ B ก็ C นะครับอืมผม C แล้วกันโอ้โหเรียบร้อยนะ เต็มเลยนะ ต้องออกนะนะฮะพออย่างนี้ต้องออกนะครับแล้วก็ไปด่านใหม่นะสไลด์น้ำแข็งนะครับสำหรับวันนี้นะอ่าปล่อยมันนะ เออนะ ทำอะไรมาสไลด์น้ำแข็งต่อนะด่านนี้นะครับ อ่าลุยกันต่อลุยกันต่อนะฮะ ด่านนี้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของเอ่อ เศษ artifact นะ artifact สีทองนะ สีเหลืองผมสีเหลืองแล้วกันนะ แล้วก็ artifact สีแดงนะนะครับ ก็แล้วก็เพชรนะเพชรเพชรนะสองอันนะก็พันสี่นะพันสี่นะครับ แล้วก็คัมภีร์แดงนะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อตากิวนะ แล้วก็หินเหลืองนะ พวกนี้นะคามาโบโกะนะครับ ตรงนี้นะ พวกอัพในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็มีหนังสือเคนโดนะครับ แล้วก็มีผงเวทมนต์นะครับ ในส่วนตรงนี้ไว้อัพในส่วนของเครื่องรางนะครับเอาโอเคแล้วอันนึงนะผงเวทมนต์นะโอเคเราก็ไปต่อนะครับ นี่ไปต่อเรื่อยๆนะสบาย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 อุ้ยอากาศะเต็มเลยนะนะฮะ ปุ้มเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะครับนี่เรียบร้อยนะฮะ ไปกันต่อครับเก็บมาแล้วอีกอันหนึ่งนะคามาโบโกนะมานะไปแล้วนะครับ นี่ที่เก็บเพื่อความชัวร์นะ มันจะช่วย buff นะ buff ให้เรานะเยอะทีเดียวนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ เอาละครับเราก็สไลด์นะสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อสไลด์นะสไลด์ให้มา สไลด์มาให้ถึงตรงนั้นเนาะก็ไม่ยากนะผมว่านะ อ่ากลับมาใช่ไหมปุ๊บนะ ตอนแรกผมคิดว่าข้างบนมีอะไรนะไม่มีนะ พอไม่มีก็ง่ายหน่อยนะเราก็มาทางนี้นะครับปุ๊บสไลด์มา อ่าเลยตรงนี้ครับปุ๊บชนนะมาตรงนี้นะครับ อ่าเราก็เข้าตรงนี้เลยนะนะครับเรียบร้อยนะครับ มาดูซิอันนี้มีอะไรมีมี มีอะไรให้เราเก็บหรือเปล่านะ อ่าเราไปเก็บสักหน่อยนะ อ่าเป็นพิษแล้วกันนะโอเคเรากลับมาเนาะกลับมาครับ ผมว่าด่านนี้ไม่ค่อยยากหรอก สบายๆนะครับ อุ้ย monster ค่อนข้างโหดนะเนี่ย อ่ามาเริ่มต้นเกตนะครับ มามามาได้เพชรมาแล้วนะครับ อ่ารักษาซะหน่อย คือ monster เนี่ยมันสิบสองดาวนะนะ มาต่อครับมาต่อ คือต้องบอกนะว่าโยริจินี่ the แบกนะ ผมคิดว่าด่านนี้มันก็ควรที่จะสิบสองดาวเนาะนะครับ ที่จะมาสู้กับมันนะนะ นะฮะมีโยริจิแบกนะนะครับสบายๆนะสบายๆนะฮะ อ่าเลิกเพื่อนสนิทซะหน่อยนะครับเอาเอาไม่มีเหรอ โอ้ไม่มี อ่าได้มาตัวแดงมาอีกเอ้ยคัมภีร์แดงมาอีกแล้วนะ ไปอีกอีกห้านะครับอ่านะฮะ อ่าเพิ่มความแข็งแกร่งซะหน่อยนะครับ อ่า เอส พี ของไฟเพิ่มขึ้นเยอะๆไปเลยนะครับ โอเคมาลุยกันต่อครับ เออมีสองทางเนาะไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะ เหลือสองตัวแล้วนะเหลือสองตัวแล้วครับตอนนี้นะทีมของเรานะ คือถ้าหากว่าโยริจิตายไปนี่คือจบเลยนะ ต้องตอบคำถามอะไรเนี่ย นะฮะ ผิดตอบผิดเดี๋ยวก็ต้องทดสอบใช่ไหม อ่าถูกหมดถูกหมดนะครับตอนนี้ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่หว่า เออมันก็ช่วยเนาะมันก็สามารถที่จะ นี่รับอันนี้ได้นะนะฮะนี่อัพรับกล่องนี้นะอู้สำคัญด้วยนะกล่องนี้นะครับ ไว้อัพ artifact ได้เนาะนะครับอัพดาว artifact ได้นะนะ แต่ต้องตอบคำถามให้ผ่านทั้งสามข้อนะแต่อันนี้คือดีหน่อยนะไม่ได้แบบแกงแบบเราแบบอันนั้นนะที่แบบว่าถ้าเราตอบผิดเนี่ยมี monster มาเต็มเลยนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะรับของได้อีกชิ้นหนึ่งนะนะครับในส่วนตรงนี้นะ เออนะมันแกงเราจริงๆเนาะนะครับ เอาละฮะตอนนี้แนวมาอีกด่านหนึ่งเนาะนี่ง่ายนิดเดียวนะสไลด์มานะสไลด์มานะครับ น่าจะครบแล้วเนาะเหลืออีกกล่องหนึ่งใช่ไหมอ่าครบแล้วฮะ อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยนะตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเนาะเพราะว่าต้องผ่านด่าน สามสิบเก้าขีดห้าสิบ นะอีกสักพักใหญ่นะสำหรับการผ่านด่านนี้นะส่วนด่านที่เก้านะปล่อยมันเถอะนะนะปล่อยมันเถอะนะครับก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะในส่วนตรงด่านนั้นนะครับแล้วก็สำหรับตอนนี้ นะฮะตอนนี้นะครับก็ คิดว่าสามารถทำในส่วนของเทงเงินเสียงนะผมคิดว่านะทำในส่วนของเทงเงินเสียงได้แล้วมั้งนะฮะถ้าถ้าหากว่า อ่าถ้าหากว่าเราทำครบเนี่ยก็จะได้ในส่วนของหกดาวหนึ่งตัวนะคือเทงเงินเสียงนั่นเองนะครับนี่นะ แต่ก่อนอื่นผมต้องอัพระดับพวกนี้ก่อนเนาะนี่นี่นี่นะ ได้ห้าดาวอีกสองตัวนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาทำเทงเงินเสียงกันเนาะนะครับหกดาวก่อนเนาะวันนี้นะครับ อ่าโอเคครับโอเคนะ โอเคเราทำให้เนียนเสียงหกดาวนะแต่ว่านะ สำหรับเทงเงินเสียงนะครับสำหรับอาทิตย์นี้เนาะในส่วนของสำหรับใน Carnival เนาะนะ เรามีเรามีนัดนะสำหรับเทงเงินเสียงนะก็คือนี่ครับนี่นะขีด Carnival เนาะเราเหลืออีกแปดอันเนาะนี่ก็คือสบายๆเนาะนี่วันหนึ่งเนี่ยผมได้ในส่วนของหีบ Carnival เนี่ยมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็สบายๆนะในวันที่ห้าเนาะก็สามารถที่จะนะครับ สามารถที่จะแลกในส่วนของอะไรครับแลกในส่วนของ ชุดนะชุดนี่เนี่ยแฟชั่นนะนี่แลกได้หนึ่งอันแล้วนะ อ่านะครับแล้วก็ถ้าหากเหลือนะก็สามารถมาแลกเพชรได้นะครับในส่วนตรงนี้นะเหลืออีกสองวันนะสบายๆกินนิ่มๆนะอ่าแน่นอนนะครับก็มาใส่ชุดเท่ๆนะอ่านะครับก็เป็นชุดเท่อีกชุดหนึ่งนะสำหรับในส่วนของ อ่าเกมนี้นะเทเงินเสียงมันเท่จริงๆนะอ่ามา test หน่อยนะมา test กันหน่อยนะเอ่อถ้าหากว่าผมไปสู้กับอะไรที่มันสามารถสู้ได้นะก็นี่ครับนี่นี่เลยนะเดี๋ยวมา มาสู้กันหน่อยนะ อ่านะ ใส่เชนเขียงเข้าไปนะดูซิว่า จะสามารถสู้ได้ไหม สู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่มันเท่นะ
いい修行になったよ。
สำหรับเทงเกนเสียงนะนี่มันเท่มากเลยนะนี่นะ นี่นะครับ
いい修行になったよ。父の方、
ตุ้มนะฮะ
おぼろ。
私も手伝いましょう。
ครับเท่มาก โอ้เวอร์ชันเท่จริงๆนะสำหรับเทงเกนเสียงนะอย่าพลาดเลยนะสำหรับกิจกรรม Carnival ครั้งนี้นะครับเอาไปแลกแฟชั่นเท่ๆแบบนี้ได้นะยิ่งสำหรับเทงเกน
私も手伝いましょう。
いい修行になったよ。
เสียงเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าซื้อเพชรไอซื้อทับทิมเนี่ยห้าห้าสิบเพชรนะห้าสิบทับทิมนะห้าสิบทับทิมก็เป็นเงินประมาณพันห้านะครับนี่นี่ในตัวเกมนี้มาแจกฟรีนี่ถือแบบ สุดยอดมากนะมันเท่จริงๆนะนะครับนี่นะสำหรับทีมที่ผมจะเล่นนะที่ผมเคยบอกไปนะหนึ่งคือโยริจิแน่นอนนะครับแล้วก็มีในส่วนของมูจิโร่นะครับแล้วก็ในส่วนของเทงเงินเสียงนะครับแล้วก็ในส่วนของทามาโยะนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อชิโนบุนะชิโนบุนะที่คิดว่าจะเล่นในทีมนี้นั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้นะอ่านะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับทีมที่ผมจะเล่นนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นธาตุลมนะนะครับธาตุลมนะ เพราะว่าธาตุลมมีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยนะนะครับสำหรับสายนี้นะสายฟรีนะสายฟรีที่แบบจับต้องได้ก็มีธาตุลมนี่แหละครับ แล้วก็ธาตุน้ำเนาะฮิวเนาะฮิวเนาะในส่วนตรงนี้นะก็น่าก็เอามาร่วมทีมได้นะครับนะก็สำหรับวันนี้นะก็เอ่อตะลุยด่านนะตะลุยด่านสำรวจนะครับไปสองด่านเนาะด่านด่านเก้ากับด่านสิบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าด่านเก้ากับด่านสิบนะนี่ตรงนี้ครับด่านเก้ากับด่านสิบเรียบร้อยนะถึงแม้ว่าด่านเก้าจะไม่สำเร็จเนี่ยแต่ไงก็ตามนะก็ผ่านด่านสิบนะเรียบร้อยนะครับมันแกงนะสำหรับด่านเก้านี่นะครับคือแบบถึงถ้าหากว่าตี monster หมดแล้วมันให้กล่องเนี่ยผมจะไม่ว่าเลยนะแต่เนี้ยตี monster หมดเนี่ยนะครับก็ไม่ได้กล่องนะนะครับต้องมาวนใหม่อีกรอบนึงนะนะครับแล้วก็ต้องไปทำการบ้านมานะก็คือเหมือนกับเราต้องไปจำจำว่าคำตอบมันคืออะไรนะห้ามผิดเลยนะสามข้อนะไม่มีโอกาสแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะนอกจากรีดันนะแล้วก็มาทำกันใหม่นะครับเพื่อที่จะได้คัมภีร์ม่วงสิบอันนั่นเองนะครับและอีกอันนึงนะที่ทำความทำสำเร็จแล้วนะนั่นก็คือในส่วนของแลกในส่วนของแฟชั่นคาร์นิวัลนะ <laughs> แลกเป็นในส่วนของเทงเงินเสียงนะสุดเท่นั่นเองนะครับก็สำเร็จแล้วเนาะก็สำหรับใครนะครับที่กำลังเหมือนกับสะสมอยู่นะเออแล้วก็ใครที่กำลังแบบผ่านไม่ได้นะไม่ควรผ่านเลยนะครับสำหรับในส่วนของการแลกแฟชั่นเทงเงินเสียงนะครับมันเท่แล้วมันตีแรงมากๆนะสำหรับเทงเงินเสียงนะครับโอเคครับสำหรับวันที่ยี่สิบสามก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะวันที่ยี่สิบสี่นะครับสวัสดีครับ